สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็ มางานบุญนมัสการพระธาตุโพนอีกแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเลยเฮาก็มาค่ำเลยเนาะวันนี้ ก็3 โมงแลงเลยพี่น้อง ก็มาเลาะลิ้นคือเก่า รถหลายเลย คนมาหลายแฮงเนาะมื้อสุดท้ายเบิ่งรถ อ๋อโธ่ หม่องจอดรถจักรเนาะ ผู้เมื่อผู้มาหลายขนาด มากับสาวพรกับบ่จรคือเก่ามื้อนี้ มื้อน่ะเพิ่นเครียดมาบ่ได้ยัง
มาใหม่วันนี้มื้อสุดท้ายยัดพลาดโอกาส
มื้อสุดท้ายญาติพลาดโอกาสมาบ่ได้ยังสิไปหาเอาของเล่บ่นี่
จักสิเล่สิเลอหรือบ่แหละ
<laughs> มาบ่ได้ยังเนาะมื้อน่ะก็เลยมาใหม่อีกครั้งเนาะพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวเลยแหละเนาะอยู่เฮือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะก็เลยมาพาจอดรถ เต็มปะพาเข้าไปเบิ่งไปชมภายในงานกันเลยพี่น้องมื้อนี้ จะคึกคักส่ำใดเนาะ เบิ่งบ่อนจอดรถใหญ่เนาะพี่น้อง
ลายแฮะ
มื้อนี้ค่ะก็เฮาสิได้มาค่ะพี่เนาะพอดีมาลิ้นน้ำหมูเนาะ มาลิ้นน้ำหมูแล้วก็เลย บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ก็เลยมาเลย คนหลาย
มาเป็น
ฮะ
มาเป็นรถโดยสาร
บางคนก็มานำรถโดยสารเนาะ
มันสิงามบ่ได้ดิ สิหัดจับมันยังเข้าเด้ เขาก็ใส่ได้ดิ
พระราช ผู้เมื่อผู้มา
กะยา
ผู้เมื่อผู้มาเนาะ รถหลายเลยนะคันหนึ่งบ่แม่นว่ามาผู้เดียวได้
โอ้ยเต็มอยู่
10 สาว
เออ
ที่จริงแมลงเพิ่น ผู้ใดจนเด็กจนหอมอื้อเช้าว่างเนาะเพิ่นขายเครื่องขายของ สวามาเบิ่งรถก็เจ้าได้นี่ คนหลายขนาด
เครื่องแฟชั่นงามๆราคาถูกๆเด้อเครื่องแฟชั่น
คนหลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้กลางเว้นเนาะวันนี้เขามาพวกรองเท้า ค่ะ คนหลายเกิน เสื้อผ้าเนาะบ่แล้วสิเลาะเนาะพี่น้อง สิไปเข้าวัดก่อนเนาะ จะออกมาหลอด คึกคักขนาด ผู้คนหลั่งมาซื้อของเล่กันเนาะจักเล่บ่เล่ดอกพี่น้องเล่ตลอดเล่ก็คือลดราคาแหละพี่น้องจริงๆหาจักลดบ่ลดเนาะ คนว่าเล่ละลด ราคาป้ายราคาสำเก่ายังว่าเล่เล่เล่อยู่ไหม
เลเดอเลเดอสุกิลา25,000สุเล็กน้อย10,000 15,000เลเดอเลเดอ เลเดอเลเดอสุกิลา25,000สุเล็กน้อย10,000 15,000เลเดอเลเดอ
ใช่ค่ะ
เลเดอเลเดอสุกิลา25,000สุเล็กน้อย10,000 15,000เลเดอเลเดอ
เสื้อผ้านะงามอยู่เนาะ คันมาเที่ยวแบบนี้มีเงินมาช็อปหลายๆเนาะพี่น้อง ซื้อนั่นซื้อนี่นะคักอยู่ ไปซื้ออันยางหัดผมนั่นแหละ เธอคนจังมันไฟเป็นไฟเด้อ เขาเรียกว่าคนมาหาเลือกผ้าสิ้น มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หยังเนาะพี่น้อง ส่งในงามอยู่ ชุดละ90,000 กีบ เลาะไปเรื่อยๆเนาะ ส่งผ้าสั้นงามอยู่เนาะ ผ้าสิ้น เลาะไปเรื่อยๆจนเจอ ที่เราอยากได้เนาะ งานเพิ่นเริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ 13 เนาะจนถึงวันที่ 16 พี่น้อง เบิ่ง คนหลายขนาดมาเลือกสินค้าเนาะก็มี ผ้าถุงก็มี แบบแพงแหน่บ่แพงแหน่แหละเนาะแล้วแต่เกรดของสิน คุ้มดีแท้ ถึกใจแล้วบ่พร ยัง บ่แม่นบ่มีเงินบ่มีแต่ว่าบ่มีถึกใจ <laughs> งามเนาะอยากได้อยู่จากสูตร สุดละ 4-5 แสนกีบผู้ใด
อันนั้นแหละบนกระเป๋ายังบ่พอสิคืนหนึ่ง
อ่ะ
มันน่าเยอะไปไว้ไล่พอแอนผ่านะ
ไปเลยบางแต่ละคน ผึ่งวับผึ่งวับจักพื้นเท่าใด เกิน 60-70 พันดอกไง เพิ่นก็ขายตามเนื้อผ้าคือกันเนาะบ่แม่นว่าเนื้อผ้าดีขายถูกก็บ่เนาะพี่น้องถ้าเนื้อผ้าดีมันก็ขายแพงอยู่เนาะ
มึงกระเป๋าก่อน
ร้านกระเป๋าพ่อร้านกระเป๋า
ไปเบิ่งกระเป๋าบ่
บ่อยากไปเบิ่งร้านนะร้านนี้บ่งาม
ร้านนะคะคือสิแพง
ฮะ
เมื่อยเลาะแล้วค่อย
เอ้ย
ไปหานั่งถ่ายอยู่สวนเด้อ
ไปแล้วแล้ว
3 โมงแล้วเด้อ
ไปรถไปนั่งถ่ายชวนไป
ฮะ
ไปนั่งถ่ายชวนไปสิรอดอก มือเมื่อคืนนี่สิมีหมอลำเด้อพี่น้อง นี่ใช้นครล้านกระเป๋าค่ะ เจ้าอะไรมารอให้กัน สิไปอันคุณน่ะสิไปถ่ายชวนกันบ่
เดี๋ยวสิไปน้ำพุนะบ่ เดี๋ยวสิไปหลอนคอย เลาะไปเลาะมายันได้แต่แนวกินเด้อ
เออเราไปได้มาได้กินแล้วก็สิได้เมื่อแล้วนี่ใกล้สิฮอดเวลามาหับน้องแพรวแล้วเนาะพี่น้อง ก่อนเมื่อสิไปซื้อโยเกิร์ต คนหลายลีแถวนี่เนาะวังเล่นเด็กน้อย บ่มีนะผู้แถวนะมังร้านกระเป๋า
เขานี่
ไปไป สรุปแล้วพาพี่น้องมาหลอกงานบุญเด้อมันนี่พี่น้องเอ้ย เลาะยาวๆเลยเนาะ อาจ
ก็จะใช้ไปจืด
จะได้ของหรือว่าบ่ได้ของก็บ่ฮู้ เสื้อก็ สุดละเศร้าไป
ให้มันตามกระดาษ
แบบเป็นเสื้อผ้า
ตามกระดาษได้เด้อ
ผ้าธรรมดาเนาะเศร้าไป
เอา แม่มันต้องกันเดี๋ยวมันได้ เอาบอกพักกูเสียไปเลย ให้มันตามกระดานนั้น สัตว์จะดอกไฟเอาไหมเอา
โหมงได้คน
ดก
ไม่อยากสิป้า
ตามกระดานตามกระดานเอาลูกไม้ไปเอา
ว่าจอมสิป้าลูกโป่งค่อยนี่ป้าแนวบ่ได้กินแล้วค่อยบ่อยากปานใดแล้วค่อย
บอกพักโบเสียไปเลย
เสียดายเงินน่ะพันกีบก็ได้
โยนตามกระดานแล้วมันตกลงเด้อ
จักได้ยังแน่
ได้แต่แน่นี่
เอ้ยอย่างบุญ
เดี๋ยวให้บ่จอมเพิ่นโชว์ชิมือเนาะหอมป๊อปคอร์นน่ะเลย
เดี๋ยวลองทำกันได้
งานบุญนั่นนี่ มีเงินจาก
โอ้ยเดี๋ยวเห็น
3 ล้านกีบไหมเนาะพี่น้อง
เสียเลย
หาแต่ของกินตอนนี้อยากกิน
อ้าว
มีเงินจาก3 ล้านกีบนี่พอดี
เฮ็ดหยัง
อ้าวซื้อหันซื้อนี่แล้วมีความสุขอันนี้
บ่หอมเลยเนาะ เอาไปใส่เงินเลย
จับจ่ายใช้ซอย
อันนี้เป็นตัวอย่างเด้อเป็นตัวอย่างเด้อแผ่นตะก้อนใส่เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างเบิ่งนะ
เออ เมื่อนี้คนหลั่งไหลเข้ามาหลายขนาดเลยเนาะ
เนี่ยโบปักโบเสียไปเลย เนี่ยโยนมันตามกระดานซื้อนะ
ว่าเป็นงานบุญประจำปีนะพี่น้อง
แล้วโบให้มันปักคาอยู่มันเด้อโบต้องเอาหัวมันไปมันแหลมนะเอาทั้งปีทั้งข้างดึกไปก็ได้ให้มันตามกระดานซื้อนะ
ทุกปี เดือน3 เพ็ญ ดีเด้อเด่นตาเอ้ยน้องเด้อแห่บ่จอนโชว์ซีเมอร์
ได้แล้วหนึ่งตัวเลือกเลยจะเป็นอะไร
ผู้คนมักโชว์ซีเมอร์ดอก
5,000 กีบ ปัก
หอมป๊อปคอร์นเด้
เอาไปนะ
เมื่อที่ซื้อป๊อปคอร์นอยู่
5,000กีบนะ
โอ้ยลูกแรกก็ผ่านไป
บ่ให้มันเสียบคาอยู่ครับโยนที่ไหนก็ได้
เอ้ย
โยนเด้อให้มันตามเบอร์
เอ้ย ไม่ได้อะไรเลยป่ะ
หนึ่งหนึ่งห้างานนะ
ป้ากันซื้อกิน
ลูกละตัวนะ ให้มันตามกระดานในซื้อบ่ให้มันปากคาอยู่นะ
ไปทางไหนทางนี้พ่อพร ไป
โยนที่ไหนก็ได้ตามใจ
ลงมาพี่ พาเลาะพี่น้อง
เฮ้ย
เลาะชมเนาะ
เอาโบปักโบเสียบไปเลย
พาเลาะเบิ่งเลาะชม สินค้าก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของอยู่ของกินเนาะแล้วก็เครื่อง gift shop ทุกอย่างค่ะแหละ ว่าเล่าเพิ่นไปถ่ายชวนแล้วเพิ่นหลอกบ่ไหวหลอกบ่ได้หยังแล้วเพิ่นบ่หลอกเนาะ จักคือว่าอยู่แถวนี้ คือว่าอยู่ใกล้ๆหั่น ซื้อชิ้นว่าคนละโต
กีบเด้อ เด้อชุดกีฬา25,000กีบเด้อเสื้อแขนสั้นตัวนี้10,000กีบเด้อ10,000กีบเด้อเข้ามาเลือกมาเบิ่งเด้อ ในเด้อเลยเด้อชุดกีฬาออกใหม่ชุดหนึ่ง 25,000กีบเด้อชุดหนึ่ง 25,000กีบเด้อเข้ามาเลือกมาเบิ่งเด้อชุดกีฬา 25,000 กีบเด้อเสื้อแขนสั้นตัวหนึ่ง10,000กีบเด้อ10,000กีบเด้อเข้ามาเลือกมาเบิ่งเด้อ
ปีนี้ก็คึกคักพอสมควรเนาะพี่น้อง มีวงดนตรียันหลอกนะบ่จักพอด ตัวละ10,000 กีบก็มีเนาะ
ในเด้อเลยเด้อชุดกีฬาออกใหม่ชุดหนึ่ง 25,000 กีบเด้อชุดหนึ่ง 25,000กีบเด้อเข้ามาเลือกมาเบิ่งเด้อชุดกีฬา25,000กีบเด้อเสื้อแขนสั้นตัวหนึ่ง10,000
ถ้ามีวงดนตรีแห้งนักกว่านี้พี่น้องคนเนาะ แม่เสือแขนยาว
เข้ามาเลือกมาเบิ่ง
เด้อสลิป3 ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ20,000ถุงตีน 3คู่ 10,000 เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ
มาเบิ่งกระเป๋าอีกก่อนพี่น้อง
เด้อสลิป3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ20,000ถุงตีน3คู่10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ เด้อสลิป3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ20,000ถุงตีน3คู่10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ เด้อสลิป3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง
ไปเบิ่งบ่ ไป
5,000แผบน้ำ20,000ถุงตีน3คู่10,000 เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ
เขาเบิ่งข้างใน จะพอดพาเขาเบิ่งเสื้อ
เด้อสลิป 3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ20,000ถุงตีน3คู่10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ เด้อสลิป3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง 5,000 แผบน้ำ 20,000ถุงตีน3คู่10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ
ใส่บ่เป็นดอกเสือแนวนี้ ไปพันเอาที่มัน
เด้อสลิป 3ตัว 12,000 เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ20,000ถุงตีน3คู่10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ
ไปเบิ่งส่งเลย
เด้อสลิป3ตัว
ช่องใหญ่
12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง
ไปหลอกนะปะ ไปหลอกเบิ่งสิ้นปะ
5,000 แผบน้ำ 20,000ถุงตีน3 คู่10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ
ไว้สิมาเบิ่ง ไว้ บ่มันรูโพด
เด้อสลิป3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ20,000 ถุงตีน 3คู่ 10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง
หลอกไปหลอกมาอยู่นี่แหละจะดอกกับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
15,000มาเด้อมาเด้
หาซื้อป๊อปคอร์นหาซื้ออย่างนอกดีเนาะ
อ เด้อสลิป3ตัว 12,000 เสือซ่อนตัวหนึ่ง 5,000 แผบน้ำ20,000 ถุงตีน 3 คู่ 10,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง15,000มาเด้อมาเด้อ
สุดท้ายก็จะได้แต่ป๊อปคอร์นนี่แหละเมื่อกิน หลอกไปเบิ่งผ้าผ้าสิ้นทั้งนั้นพอ
เด้อสลิป3ตัว 12,000เสือซ่อนตัวหนึ่ง5,000แผบน้ำ
อยากได้อยุส่งจากโตหนึ่ง ลงมาซอยนี่เนาะซอยนี่ไปบ่ลงดอกซอยนี่ลงอะไรกันนี่100 บาทเนาะพี่น้องอันนี้ เป็นส่งธรรมดา
อ๋อแบบเสือ กระลุ่มแบบเสือมีซิปอะไรเที่ยว
เลเดอเลเดอสุกิลา25,000สุเล็กน้อย10,000 15,000เลเดอเลเดอ เลเดอเลเดอสุกิลา25,000สุเล็กน้อย10,000 15,000เลเดอเลเดอ เลเดอเลเดอสุกิลา25,000สุเล็กน้อย10,000 15,000
มีเงินอยู่เท่าใด <laughs> มีเงินอยู่เท่าใดหลอกไปหลอกมา <laughs> เพราะว่าไปหาซื้อยางหัดผมปะ ร้านได้ที่อันนะ ลงนี่ได้บ่ปะ อันนี้ ว่ามันชูรถเขาเต้นี่ลงออกได้อยู่มั้ง ได้บ่วะบ่ได้เนาะไปปะ
แล้วยังบ่ได้อีกแล้ว
เครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ
ก็เบิ่งร้านนี่
เข้ามาเบิ่ง
ซ้ำปวกแห่นกินไม้
เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ10,000
ของเล่ละคนหมากซื้อ
กีบเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ10,000 กีบเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ เลเด้อเลเด้อเครื่องเด็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ
ไปแถวหน้านี่เนาะแถวหน้าแล้วก็ไปหาซื้อแนวกินละเมื่อได้ป่ะนี่ นี่เด้นี่สิซื้อมันเผานี่เลย มาแล้วออกมาจังซื้อเนาะ คันเมื่อย่างกับข้าวผู้ได้เขาไปนั่งท่าชวน ไข่ลูกเนาะพี่น้อง2 หน่วย 5,000ปลาหมึก มันเผา ไอ้ยังคักเท่าไหร่ เออ รถคุณได้ นี่นะนี่ร้านนี่ฮักงามสินนะ หันก็4-5,000 บาทพอ งามนะ ก็เข้าไปนั่งในสวน มันได้ไหนเอาบ่สุดแล้วนี่เฮ้ย งามดี เอาบ่ตลอดมีเงินบ่ เกิบ ขอซื้อโยเกิร์ตนี่แหละบ่จิน มาเข้าร้านเลยปะ
ร้านไหน
นี่ได้นี่แม่น เข้าไปซื้อยางหัดผมก่อนพี่น้อง มันได้ยางดอกได้แต่ยางหัดผมนี่แหละ
ไปนี่นี่ หาเบิ่งเขา
เครื่องติดผม
จะได้หันบ่ค่อยได้ใส่ สั้นงาม
มาได้ย้ำไปเบิ่งโบ ยางหัดผมที่มันเป็นโบ คนลาย เบิดเท่านี้แล้วแนวซื้อ พอสู่ไหว ยาวพอไปจังนะเฮ้ย เดี๋ยวบ่ยาวกันนี่ เด้นี่งามอยู่
เออสั้นงาม
เดี๋ยวขอเลือกกันเด้อพี่น้อง
ปลอดสารพิษด้วยเชี่ยวชาญอย่างเมืองลาว
เขาจะพากันเลือกส่งสลิปส่งในไปแล้วพูดไปเนาะ
ท่านหมอ สีจันทอย มียาหลายชนิด 10 บาท ยาປິ່ນປົວໂລກກະເພາະລຳໄສ້ ລຳໄສ້ແກ່ ອັກເສບເປັນ ຍາປິ່ນປົວ
หมากแคนตาลูปน่ะคือหมากเมลอนบ่
ไม่ออกพวง วันนี้ออก10,000 กีบ ไม่ออกแก้วบริจาคมา10,000 กีบ บ้านนาประแก้ว10,000 กีบ
งามอยู่ดอกใส่เล่นๆ เนาะ ใส่เล่นๆงามอยู่
10,000 กีบ อายุวันสุขังพลังมันยืนมันยืน
หล่อไปหล่อมาเนาะพี่น้องเขาก็เห็นผู้เฒ่าเพิ่นนั่ง
ไม่ออกคำทวีพุทธเนาะครอบครัวบ้านเจริญสุข
เงินอยู่เนาะเขาบ่มีหยังให้เพิ่นหลายเอาเงินให้เพิ่น2,000 กีบเนาะ
10,000 กีบสาธุเนาะ
โดย
บริจาคมา10,000 กีบก็ขอให้เป็นเงินเป็น500 ล้านกีบเด้อ พี่น้องเจริญสุขเฮา กินก็อย่าได้บ่นเจ็บก็อย่าได้ลงอย่าได้บ่นเจ็บอย่าได้ขาดเจ็บร่ำ
ไปทางไหนแล้ววะ
อย่าได้
เอาไป ซัพพอร์ตลงทีมเลยพี่น้องลงกันแล้วเพิ่นพาเพิ่นมาถึงเสือ
เงินน้องท่องอย่าเป็นเงิน
กระไตตนเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็มานั่
ยิ่งห้อยดี
งคอ
อนุในเสวังหนึ่งเสียใจนะพลังลบ
เงินขอเข้าเขาได้กินไปเมื่อๆอะไรเนาะ
หาให้เจ้ามาดี จะเป็นโลกดีที่โลกเป็นตาเข้า
เข้าเบิ่งบ่ งามบ่พร
ลูกคมคนนั้น
ไปเบิ่งส่งทางหน้าปะ
ใช่
ส่งที่หมัดแอววานนี่ค่ะนะ หรือว่าห้านทางใดวะวานนี่ค่ะ เออบ่แม่นเมื่อวานนี่วันก่อนค่ะ
มึงเลี้ยงลูกไปอ้างเลย
ป้า สรุป ค่าแพ้นี่ค่ะแพงจะได้ผ่อน
ไปย่างไปหา
ค่าแพ้นี่ค่ะแพงจะได้คืนเดียวก็แสนปลาย200,000เลย อันนี้หาสินงาม อันนี้งาม ไปไปหลอดไปหาซื้อในกินเมื่อนะ ได้แต่ยังผมบ่ฮู้ทางหลังโห
ไป
หลอดซื้อทางหลังโหเลยจะไปซื้อทางหน้า
จักแล้ว
ผมมียังกินนะทางหน้าก็ได้
มีแต่ทางพูดแล้วป้า
อ่ะหาซื้อมันของมันเผา นั่นนั่นนี่เมื่อป้าบ่ไหวฮ้อน
จักสิกินจักสิได้ยังไง
เบิ่งในคนพี่น้อง ผ้าสิ้นงามอยู่แต่มันผัด
ไปทางไหน
เอาบ่มีงบหลายปานนั้นเนาะ จนจะมาซื้อราคา4-5 แสน
อย่าได้ลดตกอย่าได้ลดอย่าได้ลดตกอย่าได้ขาดเป็นรับ ให้ผู้รับเป็นของให้ผู้ไปไปหามาหา ผู้มีมาหาให้เป็นของผู้เป็นเด้อเนาะ
เอาไปเซ็ตไปหารถไป
คึกคักขนาดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระแน่
ที่มีความเป็น20,000 กีบ
หาซื้อแนวกินแล้วก็โยเกิร์ต
เป็น
แม่นไปซื้อโยเกิร์ตแล้วก็แนวกินแล้วก็เมื่อแล้วมันนี่
เนาะ
กินเชิญขอโทษขอทง
บ้านท่าโพ 20,000 กีบเนาะแม่ออกลมบ้านท่าโพ20,000
บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
กีบ
พอมาฮอดแต่จักสิซื้อหยัง
แม่น
ให้เป็น
หลายเกินพอดี
เด้อ
หลายเกินหลายๆเกินเลย
หลายเกินแล้วบ่มีเงินแน่มีเงินน่ะซื้อห่างแล้วเพิ่นเพิ่งบัก
มีเงินอย่างแหละ ตอนนี้ก็สิออกแล้วเนาะพี่น้องเด้พัน ห่อส้มปลาบ่
ปลาหน้านี่ ต้มยังนี่ ส้มปลา เท่าได ปลาคอง
ห่อเท่าไร
ห่อ3,000
เบิดนี่นะ
15เอาติ เนตัวซุกก็มี
บ่เขาชิมเมื่อปิ้งเพื่อน15จับ
ตัวนี้ดิบอันนี้ อันเดียวบ่
มึงสิจ่ายนะอันเดียวแหละ ซื้อส้มมากินเนาะ แดดอะไร15,000 กีบสรุปแล้วบ่ได้เสื้อบ่ได้ผ้าได้แต่โยเกิร์ต
ได้แต่ของกิน ได้แต่ของกิน ไข่หนาวบ่
ให้ลูกไปเอาทางหน้าพอ
เบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ซื้อมันเผานะพี่น้องสิเมื่อเลย
เลยเด้อเลยเด้อเครื่องเล็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ 10,000 กีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
แดด แดดเกิน
เลยเด้อเลยเด้อเครื่องเล็กน้อยเด้
สองหน่วย
โอเคเนาะพี่น้องสรุปแล้วก็
อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ 10,000 กีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ได้แต่โยเกิร์ตกับส้มปลาเนาะ
ได้แต่ของกิน
ได้แต่ของกิน
เลยเด้อเลยเด้อเครื่องเล็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่
ยานพรมเส้นเดียวมามือใดก็ได้แต่ชำนี้
เขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
เมื่อแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
เลยเด้อเลยเด้อเครื่องเล็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่ส่งเสื้อ
มื้อนี้สรุปแล้วกับพาพี่น้องมาเลาะ
เอาบ่บอกคอน
10,000 กีบเขามาเลือกเขามาเบิ่งได้เด้องามๆเด้อ
ว้าวดอกป๊อปคอร์น มาเลาะ
เลยเด้อเลยเด้อเครื่องเล็กน้อยเด้อเครื่องผู้ใหญ่
เที่ยวงานบุญเนาะ ได้น้ำบักพร้าวจักหน่วยเท่าใด
งามเด้อ
โอ้ยแดดอะไร มายามกลางคืนเนาะเย็นๆเนาะ
อ่ะ
เดือนแจ้งๆซะ
วันเช้านี่ยัง ฝนตกอยู่เลยยังมืดๆ
เมื่อเช้านี้ยังฝนตกร้อนๆหนาวๆอยู่